สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับหวย หรือแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้ต้องขอโทษด้วยที่มาสาย เพราะว่าเมื่อเช้ามีต้องคำนวณดวงหวยของสัปดาห์หน้าเอาไว้ให้กับทีมงาน นะคะ ไม่โกรธแก้วกันเนาะที่วันนี้ช้านิดนึง แต่วันนี้เราจะรีบไปค่ะ เพราะเดี๋ยวก็จะไปงานศพ ดูสิใส่ชุดดำเชียวโอเคมาเริ่มกันที่วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ได้ไพ่ขงเบ้ง คนที่เกิดวันอาทิตย์ในวันนี้แก้วแนะนำว่าสำหรับคุณคำนวณตกเลขแล้วเนี่ยแนะนำให้ซื้อเลขเกี่ยวกับอุปกรณ์การสื่อสาร ก็คือเบอร์เบอร์เบอร์มือถือหรือ ไอ ดี ไลน์ บางคนอ่ะ ไอ ดี ไลน์ เนี่ยมันจะเป็นตัวเลข ลองเอาเลขที่อยู่ใน ไอ ดี ไลน์ มาบวกซื้อ หรือเอาเบอร์มือถือมาบวกรวมกันแล้วซื้อนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์ เพราะอุปกรณ์สื่อสารจะให้โชคให้ลาภคุณค่ะ อย่าลืมนะถูกหวยแล้วแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ไปทำบุญต่อจะได้เฮงๆค่ะ ส่วนคนที่เกิดวันจันทร์แนะนำว่าให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเรียนของตัวคุณเอง ไม่ว่าจะจบมาปีพศอะไรเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ หรือรหัสประจำตัวนักเรียนนักศึกษาเลขที่เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดจำไม่ได้มันนานมาแล้วหลายปีแล้วนะคะ แก้วแนะนำว่าลองซื้อเลขการศึกษาของคนใกล้ตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นน้องเป็นหลานลองซื้อดู ส่วนคนที่เกิดวันอังคารในวันที่ สิบเอ็ด นี้แก้วแนะนำว่าให้ซื้อเลขเกี่ยวกับ เลขเกี่ยวกับครอบครัว <laughs> คำว่าครอบครัวก็คือเอาอายุของแต่ละคนที่อยู่ในบ้านหลังเดียวกับคุณนะคะ หรือคนที่คุณนับว่าเป็นครอบครัวของคุณมาบวกรวมกันแล้วซื้อ ย้ำคนเกิดวันอังคารให้ซื้อเลขของคนในครอบครัวหรือเลขของบ้านที่อยู่อาศัยอ่ะ คนที่อยู่ในบ้านหลังเดียวกับคุณมาบวกรวมกันแล้วซื้อ ย้ำว่าอายุนะคะ ส่วนคนที่เกิดวันพุธได้ไพ่พระแม่ปาราวตีอุ้มพระพิฆเนศแก้วแนะนำว่าถ้าใคร มีลูกให้ซื้อเลขเกี่ยวกับลูก เลขที่เกี่ยวกับลูกไม่ว่าจะอายุวันเดือนปีเกิดพศเกิดได้หมดหรือเลขที่เขาชอบ แต่ถ้า คุณไม่มีลูก คุณเป็นคนโสด ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ ย้ำถ้ามีลูกให้ซื้อเลขเกี่ยวกับลูก ถ้าไม่มีลูกให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธรับรองวันนี้จะมีโชคมีลาภเฮงเฮงเฮงเลยค่ะ ส่วนคนเกิดวันพฤหัสจริงๆวันนี้วันพฤหัสแก้วอยากให้หยุดเล่น ไม่อยากให้เล่น เพราะไพ่มันขึ้นทศกัณฐ์ออกรบ คือไพ่ภัยพิบัติอยากให้งดนะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่เอาจะซื้อดื้อ ให้ซื้อเลขที่รู้สึกว่ามีเลขอันนี้อยู่ทีไรแล้วมันจะเป็นเลขที่แบบแย่ๆ เลขที่อารมณ์เสีย เลขที่ไม่โอเคกับชีวิต ให้ซื้อเลขแนวนั้นนะคะ หรือบางคนก็จะซื้อตัวเลขที่แบบ ฉันมีเลขอันนี้ที่ไรแล้วฉันเกิดอุบัติเหตุ หรือเลขอันนี้ที่ไรฉันจะมีปัญหามีปากเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองดู ส่วนคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ เหมือนหมอแก้ว แก้วแนะนำว่าให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน การเจรจา หรืออย่างแก้วเนี่ยแก้วทำงานหลายอย่างใช่ไหมแก้วก็จะเออดูว่าเฮ้ยวันนี้ฉันมีประชุมกี่โมงอะไรอย่างนี้ หรือรหัสพนักงานอะไร ในกรณีที่คุณทำงานออฟฟิศนะ เลขรหัสการทำงานเลขประจำตัวออฟฟิศ แต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ทำงานอะไรเลย ฉันเป็นแม่บ้าน ฉันเป็นพ่อบ้าน คุณได้เงินจากทางไหน คุณซื้อเลขอันนั้นนะคะ อย่างเช่นบางคนก็ซื้อเลขที่ทำงาน หรือเลขเบอร์มือถือคนที่ให้ตังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายเทคนิคลองดู ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์ขึ้นพระพาย แก้วแนะนำว่าวันนี้จะค่อนข้างคิดเยอะมาก คิดตัวเลขในหัวเพียบเลย ไม่เอา ทำใจให้สงบแล้วเลือกเลขที่ชอบที่สุด สำหรับคนวันเสาร์นะคะ ทำใจให้สงบแล้วเลือกเลขที่ชอบที่สุดจะถูกหวยจ้า จบไปแล้วนะคะกับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด นี้ อย่างที่แกบอกว่าอยากให้ทุกคนสู้ๆ อย่าคิดเยอะ แล้วก็ซื้อหวยในกรณีที่เรารับความเสี่ยงได้เท่าไหร่ สมมติฉันซื้อหวยวันนี้ทั้งวัน ฉันซื้อรับความเสี่ยงได้อยู่ที่หนึ่งร้อย ก็กระจายกันเล่น เล่นแบบพอประมาณ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน เทคนิคท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะไปทำบุญ แล้วเพราะว่าแกจะไปร่วมงานศพ แล้วก็เลยจะไปทำบุญด้วย ใครก็รู้เนาะว่าวันนี้แก้วมั่นใจว่าเลขศูนย์มันต้องมาแหละ ลองดูแล้วกันว่ามันจะมาหวยไหนนะคะ จบไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ